รายการเส้นทางสู่บ้านหมอลำเพชรลำเพลินซีซั่นสาม รายการที่จะสร้างฝันวัยรุ่นให้เป็นจริง กับการนำเสนอบุคลากรหมอลำเพชรลำเพลิน เพื่อจะหา superstar ประจำช่อง ที่พร้อมจะผลักดัน ส่งเสริม และสร้างผลงาน มอบความสุขให้กับทุกคนในประเทศไทย โดยจะนำบุคลากรทางวงหมอลำเพชรลำเพลินทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ คอนวอย ศิลปิน รายการของเราก็จะส่งเสริมและผลักดันให้เต็มที่
กลับมาได้ตลอดอายสิกอด
เป็นรายการที่พร้อมจะผลักดันความฝันของคุณให้เป็นจริง
แบบบ่ถา
และจะหา superstar ประจำช่องโก๊ะน้อยเพชรลำเพลิน
ม สิบ่ซอยหยังจักคำ
ติดตามได้เร็วๆนี้พบกับ
รักเขาแสนเศร้า
สิบห้าแคมเปญ
ดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้
ผ่านช่องโก๊ะน้อยหมอลำเพชรลำเพลิน
ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว
ขอบคุณค่ะ
สิ้นวี่แววปลาย่างไม่มาค้างคืน ดึกดื่นละฉันนอนซบเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูก แต่ความพันผูกนั่นมันยังฝัง ใจ